เคลื่อนไหวแล้ว จีดราก้อน แชร์ข้อความนี้ หลังเป็นข่าวดราม่า นักร้องซุปตาร์ จีดราก้อน มีความเคลื่อนไหวหลังตกเป็นประเด็นดราม่า และทราบวันเดินทางเข้าพบหน่วยสืบสวนอาชญากรรมยาเสพติด ของสำนักงานตำรวจอินชอน ได้รับการยืนยันแล้วอย่างเป็นทางการ โดยจีดราก้อนได้โพสต์คำคมธรรมะที่สื่อนัยยะในใจว่า มุมมองที่เหมาะสมคือการมองเห็นอย่างถูกต้อง ความคิดที่เหมาะสมคือการคิดอย่างถูกต้อง การพูดที่เหมาะสมคือการพูดอย่างถูกต้อง การกระทำที่เหมาะสมคือการทำหน้าที่อย่างถูกต้อง การดำรงชีวิตที่เหมาะสมคือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ความพยายามที่เหมาะสมคือความพยายามที่ถูกต้อง สติที่เหมาะสมคือการมีสติที่ถูกต้อง และความเข้มข้นที่เหมาะสมคือมุ่งเน้นอย่างถูกต้อง สุดยอดนิพพาน เป้าหมายสูงสุดของเราคือการตรัสรู้ เราต้องรู้แจ้ง เราควรแสวงหาความสุขที่อยู่เหนือชีวิตและความตาย หากเรายึดติดกับความสุขเล็กๆน้อยๆในขณะนี้ และละเลยที่จะคิดถึงความสุขขั้นพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่กว่า มันจะไม่ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนในจิตสำนึก ที่นำความแข็งแกร่งของเราไปสู่แกนกลาง เป็นสิ่งที่จำเป็น โดยก่อนหน้านี้ หน่วยสืบสวนยาเสพติดของตำรวจอินชอน ได้ยื่นขอหมายค้นสำหรับบันทึกการสื่อสารของจีดราก้อน ภายใต้ความสงสัยในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดตามกฎหมายควบคุมยาเสพติด อย่างไรก็ตาม ศาลแขวงอินชอนปฏิเสธโดยอ้างว่าหลักฐานไม่เพียงพอ